เสียงธรรมเสียงอ่าน บุคคลที่ทำกรรมชั่วไว้แล้ว แม้หนีไปในอากาศ หนีไปท่ามกลางมหาสมุทร หนีไปสู่ซอกแห่งภูเขา ก็ไม่พึงพ้นกรรมชั่วนั้นได้ อรรถกถาพุทธกนิกาย คาถาธรรมบท ว่าด้วยเรื่องของชนสามคน พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภถึงชนสามคน ตรัสพระธรรมเทศนานี้ ว่าในเรื่องแรกคือเรื่องกาถูกไฟไหม้ตายในอากาศ ได้ยินมาว่าเมื่อพระศาสดาประทับอยู่ในพระเชตวัน ภิกษุหลายรูปมาเพื่อต้องการมาเฝ้าพระศาสดา เข้าไปสู่ตำบลหนึ่ง เพื่อไปบิณฑบาต ชนชาวบ้านรับบาตรของพระภิกษุเหล่านั้นแล้ว นิมนต์ท่านไปสู่โรงฉัน ถวายข้าวยาคูและของเคี้ยว เมื่อรอเวลาบิณฑบาต ฟังนั่งฟังธรรมแล้ว ในขณะนั้นมีเปลวไฟลุกจากเตาของหญิงคนหนึ่ง ซึ่งกำลังหุงหาอาหาร และปรุงสูปะพยัญชนะนั้นอยู่ ไฟนั้นติดชายคา เสวียนหญ้า อันหนึ่งปลิวขึ้นบนอากาศ ไฟไหม้อยู่กลางอากาศ ขณะนั้นมีกาตัวหนึ่งบินมาทางอากาศ สอดคอเข้าไปในเสวียนหญ้านั้น ไฟก็เลยไหม้กานั้นตายตกลงมาในกลางหมู่บ้านนั่นเอง หมู่ภิกษุทั้งหลายได้เห็นเหตุการณ์นั้นแล้ว ก็คิดในใจว่า โอ้ กรรมหนักอะไรหนอ ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงดูอาการแปลกที่เกิดกับกานั้นเถิด คงเว้นแต่พระศาสดาเสียแล้วที่จะมีใครที่จะรู้จักกรรมที่เกิดจากกานั้น เราทั้งหลาย พวกเราทั้งหลายจักทูลถามกรรมของกานั้นกับพระศาสดา ดังนั้นจึงพากันหลีกไป ว่าด้วยเรื่องภรรยาของนายเรือถูกถ่วงน้ำ มีภิกษุอีกคณะหนึ่ง ได้เดินทางไปทางเรือ เพื่อจะต้องการไปเฝ้าพระศาสดา เรือนั้นแล่นไปในกลางมหาสมุทร อยู่ดีๆเรือนั้นก็จอดนิ่งอยู่กลางมหาสมุทร ไม่ไหวติงไม่เคลื่อนไปทางไหน พวกมนุษย์พากันตกใจ พากันแปลกใจ และก็คิดคำนวณมาได้ว่า ในเรือเหล่านี้คงจะมีคนกาลกินีที่อาศัยอยู่ในเรือถึงเกิดอาเพศอย่างนี้ เลยตกกันว่าให้มีการจับฉลาก ก็ภรรยาของนายเรือนั้นตั้งอยู่ในปฐมวัยกำลังงามของแรกรุ่นนั่นเอง ฉลากก็ถึงแก่นางนั้น พวกมนุษย์ทั้งหลายก็พากันกล่าวว่า จงแจกฉลากอีก แล้วให้แจกฉลากถึงสามครั้ง ฉลากนั้นก็ถึงแก่นางถึงสามครั้งทีเดียว พวกมนุษย์ทั้งหลาย พากันแลดูหน้าในเรือ เป็นทีจะพูดว่าจะทำอย่างไรดีครับขอนาย จะทำอย่างไรในเรือครับ นายเรือจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่อาจให้มหาชนต้องฉิบหายด้วยประโยชน์แก่นางนี้ พวกท่านทั้งหลายจงจับนางและถ่วงน้ำเถิด ภรรยาของนายเรือนั้นเมื่อพวกมนุษย์ทั้งหลายจะจับนางทิ้งลงน้ำ นางก็กลัวต่อมรณภัยจึงได้ร้องไห้ฟูมฟาย ทำให้นายเรือนั้นได้ยินเสียงร้องนั้น แต่นายเรือจึงกล่าวว่า ประโยชน์อะไรหนอ ด้วยเครื่องอาภรณ์ของนางนี้จะฉิบหายไปด้วยเปล่าๆ ท่านทั้งหลายจงเปลื้องเครื่องอาภรณ์นั้นออกเถิด แล้วให้นางนุ่งห่มผ้าผืนเก่า อันไม่มีค่านั้น ข้าพเจ้าไม่อาจดูนางนั้นลอยอยู่เหนือน้ำได้ ขอฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเอากอนออมใส่เต็มไปด้วยทราย ผูกไว้ที่คอ แล้วโยนนางลงทิ้งมหาสมุทรเถิด คนทั้งหลายก็ทำด้วยประการนั้น ปลาและเต่ารุมกินนางนั้น ขณะที่ตกอยู่ที่นั่นเอง พวกภิกษุทั้งหลายได้รู้ได้ฟังได้เห็นเรื่องนี้แล้ว ก็คงคิดว่าใครอื่นเล่า คงเว้นแต่พระศาสดาเท่านั้น จึงจะรู้จักกรรมของนางนั้นได้ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจะทูลถามกรรมของนางนั้นกับพระศาสดา เมื่อถึงฝั่งแล้ว จึงพากันลงเรือหลีกไป ว่าด้วยเรื่องภิกษุเจ็ดรูปอดอาหารเจ็ดวันในถ้ำ เรื่องมีอยู่ว่าภิกษุเจ็ดรูป ซึ่งเดินทางมาจากปจันตชนบท ซึ่งต้องการจะไปเฝ้าพระศาสดา เวลาเย็นนั้นก็เข้าไปสู่วัดแห่งหนึ่ง แล้วจึงถามหาที่พัก พอได้ที่พักก็คือในถ้ำแห่งหนึ่งนั้นมีเตียงอยู่เจ็ดเตียงพอดี หมู่ภิกษุทั้งหลายจึงเข้าไปในถ้ำนั้นแล นอนบนเตียงนั้นคนละเตียง แล้วตอนกลางคืน แผ่นหินเท่าเรือนก็กลิ้งมาปิดประตูถ้ำไว้ พวกภิกษุทั้งหลายผู้เป็นภิกษุเจ้าถิ่นก็กล่าวว่า พวกเราให้ถ้ำนี้แก่ภิกษุอาคันตุกะ ก็แผ่นหินใหญ่นี้ได้ตั้งปิดประตูถ้ำเสียแล้ว พวกเราจักนำแผ่นหินนั้นออก แล้วก็ให้เรียกประชุมผู้คนมาจากเจ็ดตำบลโดยรอบ แม้จะพยายามอยู่ก็ไม่อาจจะทำให้แผ่นหินนั้นขยับเขยื้อนได้ แม้ภิกษุผู้อยู่ภายในก็พยายามเหมือนกัน แม้เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ยังไม่อาจให้แผ่นหินขยับเขยื้อนได้ ภิกษุอาคันตุกะทั้งเจ็ดองค์นั้นติดอยู่ในถ้ำถึงเจ็ดวัน เกิดความหิวโหยแผดเผาตลอดเจ็ดวัน ได้ได้เสวยทุกขเวทนาใหญ่หลวง พอถึงวันที่เจ็ดแผ่นหินก็กลิ้งออกมาเอง ภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุออกไปแล้วคิดว่า บาปอันใดของเรานี้ คงเว้นแต่พระศาสดาเสียแล้วที่จะรู้จากกรรมนี้ได้ พวกเราจักทูลถามพระศาสดา แล้วก็เดินทางหลีกไป หมู่ภิกษุทั้งหลายก็เดินทางมาถึงพระเชตวัน แล้วก็ชวนกันเข้าไปเฝ้าพระศาสดา ถวายบังคมแล้วนั่งอยู่ณซี่ข้างหนึ่ง มีปฏิสันถานอันพระศาสดาทรงทำแล้ว จึงทูลถามถึงเหตุที่ตนได้เห็นและตนได้เสวยมาลำดับ พระศาสดาก็ตรัสตอบพยากรณ์ของภิกษุเหล่านั้นตามลำดับดังนี้ ว่าด้วยเรื่องของบุพกรรมของกา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กานั้นได้เสวยกรรมที่ตนทำแล้ว ก็สมควรอยู่แล้ว ก็ในอดีตกาลมีชาวนาผู้หนึ่งในกรุงพาราณสี ฝึกโคของตน แต่ไม่อาจฝึกได้ด้วยว่าโคนั้น เดินไปหน่อยหนึ่ง ก็นอนเสีย แม้เขาจะตีให้ลุกขึ้น โคนั้นก็เดินไปหน่อยหนึ่งแล้วกลับนอนเสียอีก อย่าเป็นอย่างนั้นประจำ ชาวนานั้นแม้จะพยายามอย่างไรก็ไม่อาจฝึกโคนั้นได้ จึงทำให้มีความโกรธเข้าครอบงำ จึงได้กล่าวว่า บัดนี้เจ้าจักนอนสบายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ชาวนาจึงจับโคและเอาท่อนฟางพันที่คอโคและจุดไฟ โคนั้นถูกไฟคอกตายเสียที่นั่นเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การนำเป็นบาปนั้น อันกาได้ทำแล้วในครั้งนั้น เขาได้ไม่อยู่ในนรกสิ้นกาลนาน เพราะวิบากกรรมอันเป็นบาปนั้น ได้เกิดมาเป็นกาเจ็ดชาติ ถูกไฟคลอกตายแบบนี้เจ็ดครั้ง เพราะวิบากกรรมที่ทำนั้น ว่าด้วยบุพกรรมของภรรยานายเรือ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้นางที่เสวยกรรมที่ตนทำแล้วเหมือนกัน ก็ในอดีตกาล หญิงนั้นเป็นภรรยาของคหบดีคนหนึ่งในกรุงพาราณสี ได้ทำกิจทุกอย่าง มีตักน้ำ ซ้อมข้าว ปรุงอาหารเป็นต้น ด้วยมือของนางเอง และมีสุนัขตัวหนึ่งของนาง นั่งแลดูนางอย่างนั้น ผู้ทำกิจทุกอย่างอยู่ในเรือน เมื่อนางนำพัดไปนาก็ดี ไปป่าเพื่อต้องการหาวัสดุต่างๆ มีฟืน มีผักเป็นต้นก็ดี สุนัขนั้นย่อมไปกับนางเสมอ พวกคนหนุ่มเห็นดังนั้นแล้วจึงเยาะเย้ยว่า แน่พ่อ พรานสุนัขออกแล้ว วันนี้เราจะกินข้าวกับเนื้อหรือกับข้าวดี นางขวยเขินด้วยคำพูดของพวกคนเหล่านั้น จึงประหารสุนัขด้วยก้อนดิน และท่อนไม้เป็นต้นให้หนีไป แต่สุนัขกลับไปแล้วก็ตามมาอีก ได้ยินว่าสุนัขนั้น เคยเป็นสามีของนางในอัตภาพที่สาม ด้วยเหตุนี้มันจึงไม่อาจตัดความรักจากนางได้ จริงอยู่ ใครๆ ชื่อว่าไม่เคยเป็นเมียหรือเป็นผัวกันในวัฏสงสาร อันบุคคลไม่อาจรู้ได้ ความรักที่มีประมาณยิ่งย่อมมีในหมู่ที่เป็นญาติกันในอัตภาพที่ไม่ไกล เหตุนั้นสุนัขจึงไม่อาจละนางไปได้ นางโกรธสุนัขนั้นเมื่อนำข้าวยาคูไปหาสามีที่นา นางจึงนำเชือกนั้นติดตัวไปด้วย สุนัขนั้นไปกับนางเหมือนกัน นางให้ข้าวยาคูแก่สามีแล้ว ถือกระออมเปล่าไปสู่ที่ท่าน้ำแห่งหนึ่ง บรรจุกระออมให้เต็มไปด้วยทราย แล้วทำเสียงสัญญาณ เรียกสุนัขมา ด้วยความเอ็นดู สุนัขนั้นดีใจเป็นอย่างมาก โดยคิดว่านานแล้วหนอ เราไม่ได้ยินถ้อยคำนั้นไพเราะเช่นนี้ จึงกระดิกหางเข้าไปหานาง นางจับสุนัขนั้นที่คอ แล้วเอาเชือกผูกที่กระออมเอาไว้ เอาเชือกอีกฝั่งหนึ่งผูกที่คอสุนัข ผลักกระออมให้กลิ้งลงน้ำ สุนัขก็ตกน้ำไปพร้อมกระออมทรายนั้น อันทำกาละ แล้วก็ได้ตายอยู่ในแม่น้ำนั่นเอง นางนั้นได้ไหม้อยู่ในนรกสิ้นกาลนาน ด้วยวิบากกรรมที่เหลือจึงถูกเขาเอากระออมเต็มไปด้วยทรายผูกคอและถ่วงน้ำนั้น ได้ทำกาละเช่นนี้ตลอดร้อยชาติ ว่าด้วยบุพกรรมของภิกษุทั้งเจ็ดรูป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้พวกเธอก็เสวยกรรมอันตนกระทำแล้วเหมือนกัน ในอดีตกาลเด็กเลี้ยงโคเจ็ดคน ชาวกรุงพาราณสี เที่ยวเลี้ยงโคอยู่ทุ่งหญ้าคราวละเจ็ดวัน ในประเทศอันดงแห่งหนึ่ง วันหนึ่งได้เที่ยวเลี้ยงโคแล้ว ก็กลับมาพบตัวเหี้ยตัวใหญ่ตัวหนึ่ง จึงวิ่งไล่ตาม ตัวเหี้ยตัวนั้นวิ่งเข้าไปสู่รูจอมปลวก ด้วยมีช่องจอมปลวกอยู่เจ็ดช่อง พวกเด็กก็ปรึกษากันว่าบัดนี้เราจับไม่อาจจับได้ พรุ่งนี้ค่อยมาจับกัน ต่างคนต่างก็เอากิ่งไม้ที่หักแล้วมาปักคนละกำคนละกำปิดช่องของที่จะออกมาทั้งเจ็ดช่องเอาไว้ แล้วก็หลีกไป ในวันรุ่งขึ้น เด็กทั้งเจ็ดคนก็ลืมเรื่องเหี้ยตัวนั้นที่ฝังอยู่ในรูของจอมปลวก และได้นำโคไปกินในทุ่งหญ้าอื่น ครั้นครบเจ็ดวันก็พาโคกลับมา พอมาพบจอมปลวกแล้ว กลับได้สติว่า โอ้อะไรนี่หนอ เหี้ยตัวนั้นเป็นอย่างไรหนอ จึงช่วยกันเปิดช่องที่ตนปิดเอาไว้แล้ว เหี้ยหมดอะไรในชีวิตเหลือแต่กระดูกและหนังคลานออกมา เราเด็กทั้งหลายเหล่านั้น เห็นจึงเอ็นดูและสงสารว่าเราอย่าฆ่ามันเลย มันอดเหยื่ออยู่เจ็ดวันแล้ว จึงลูบหลังเหี้ยตัวนั้นแล้วปล่อยไป แล้วกล่าวว่าเจ้าจงไปสบายเถิด เด็กเหล่านั้นไม่ต้องหมกไหม้ในนรก เพราะไม่ได้ฆ่าเหี้ยตัวนั้น แต่คนทั้งเจ็ดนั้นก็ได้อดข้าวอดน้ำตลอดเจ็ดวันถึงสิบสี่ชาติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กรรมนั้นพวกเธอเป็นเด็กเลี้ยงโคทั้งเจ็ดคน ได้กระทำการนั้น พระศาสดาทรงพยากรณ์ปัญหานั้น หมู่ภิกษุทั้งหลายทูลถามแล้วประการฉะนี้ คนที่อยู่ที่ไหนก็ไม่อาจพ้นกรรมชั่วได้ ครั้งนั้น ภิกษุรูปหนึ่งทูลพระศาสดาว่า ความพ้นย่อมไม่มีแก่สัตว์ที่ทำกรรมบาปแล้ว ผู้ซึ่งเหาะไปในอากาศก็ดี แล่นไปสู่สมุทรก็ดี เข้าไปซอกถ้ำภูเขาก็ดี ก็ไม่อาจลิ้งหลีกได้พระเจ้าค่ะ พระศาสดาตอบว่า อย่างนั้นทีเดียวภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่ทำแล้ว จักพ้นกรรมชั่วเป็นไม่มี เมื่อพระศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนาแล้วแล้วกล่าวคาถาบทหนึ่งว่า บุคคลที่กระทำชั่วไว้ หนีไปในอากาศ ก็ไม่พ้นจากกรรมชั่วได้ หนีไปท่ามกลางสมุทร ก็ไม่พ้นจากกรรมชั่วได้ หนีไปสู่ซอกเขา ก็ไม่อาจพ้นจากกรรมชั่วได้ เพราะเขาอยู่ในที่ประเทศแห่งแผ่นดินใด จึงพ้นจากกรรมชั่วนั้น ก็คงไม่มี